ระบบเลือกตั้งมันถูกใช้เป็นเครื่องมือของผู้มีอำนาจที่จะออกแบบระบบเลือกตั้งที่ตัวเองได้เปรียบ มันเป็นทุกยุคทุกสมัย นะครับแล้วก็ข้อเสนออาจารย์ประจักษ์ก็คือว่า มันไม่ควรจะมีใครได้เปรียบเสียเปรียบ เอาแบบยั่งยืนคือทุกคนมีโอกาสเป็นฝ่ายค้านหมดทุกคนมีโอกาสเป็นรัฐบาลกันทั้งคู่ดังนั้นเนี่ยก็ออกแบบระบบที่ เป็นธรรม ก็จบนะครับเรื่องข้อเสนอของอาจารย์ประจักษ์ก็ คือมีพื้นฐานอยู่บนตรงนั้น แล้วเข้าใจว่าคงจะต้องการใช้หลักทำน้อยได้มาก ไม่ต้องเปลี่ยนเยอะ เอาของที่มีนี่แหละ นะ500 คนก็เท่าเดิมมีสส2ประเภทแต่ว่าเปลี่ยนระบบการนับคะแนนจำนวนสสก็เป็นระบบแบบสัดส่วนแบบเยอรมันนะครับอันนี้ก็ตรงกันหมด นะครับผมเพียงแต่ว่าตอนหลังมาเนี่ยผมก็ไปศึกษาผมเติมนิดเดียวนะฮะผมไปศึกษา ระบบของทางสแกนดิเนเวีย ก็เจอทางเลือกอีกทางหนึ่ง นะครับซึ่งก็ไม่ได้หนีไปจากในหนังสือเล่มนี้หรอกนะครับแต่ว่า คือของสวีเดนเนี่ยนะครับเขาแก้ปัญหาเรื่องของระบบเลือกตั้ง สัดส่วนหรือว่าแบ่งเขตดีเขาก็เลยเป็น ระบบสัดส่วนแบบแบ่งเขต สิ้นเรื่องไปซะคืออันเนี้ยมันก็เป็นข้อที่เรียกว่าผมเห็นด้วยกับข้อเสนอของอาจารย์ประจักษ์นะครับแต่ว่ามันก็อาจจะมีอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจ ก็คือแบบ สัดส่วน 100% ไปเลยแต่แบ่งเขต ผมนิดเดียวนะครับเพราะว่าประเด็นนี้มันอาจจะไม่ได้อยู่ในชัดเจนอยู่ในหนังสือเล่มของอาจารย์ประจักษ์แต่ว่าเพื่อให้เกิดการต่อยอดนะครับทางความคิดในวงพวกเราซึ่งทุกท่านก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องระบบเลือกตั้ง คือปัญหาของระบบของอาจารย์ที่อาจารย์ประจักษ์เสนอซึ่งผมก็เสนอระบบนี้นะครับก็คือว่า บรรดาพวกสสเขต เขาจะโวยวาย ถูกไหมฮะถ้าหากว่าเรามีสสเขตน้อยลงสสบัญชีเพิ่มขึ้นเขาจะโวยวายเขาจะนับเลยว่าเฮ้ยถ้าหากสสเขตจาก เคยมี400มันเกิดเหลือ300แล้ว100คือใครอะที่จะหายไปอันเนี้ยเขารู้สึกว่าเดือดร้อน นะครับขณะที่ระบบแบบ สวีเดนมันจบเลย คุณก็เปลี่ยนมาเป็นคำนวณแบบปาร์ตี้ลิสต์ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับกรุงเทพมหานคร พรรคก้าวไกลนะครับได้32ที่นั่งจาก33แต่คะแนนของพรรคก้าวไกลคือประมาณ60กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะ ชัดเจนนะ ความจริงเพื่อไทยต้องได้ประมาณสักจากการคำนวณผมนะเขาได้ประมาณ6 แสน 5 แสนกว่า 5 แสนกว่าเนี่ยเขาต้องได้ประมาณสัก 7-8 ที่นั่ง ประชาธิปัตย์ยังได้1ที่นั่ง2ที่นั่งเลย นะฮะนี่อันนี้มันก็เปลี่ยนไงสมมติเราเอากรุงเทพเป็นเขตหนึ่งนะครับมีคนแล้วเปลี่ยนวิธีคำนวณให้เป็นแบบสัดส่วน เผลอๆนะครับพวกบรรดาบ้านใหญ่ชอบด้วยนะ เพราะที่ต้องมาคิดว่าจะลงแบบแบ่งเขตหรือลงแบบสัดส่วนดีก็นี่ไง แบบสัดส่วนที่แบ่งเขต อันนี้ก็ต่อยอดขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งนะครับแต่ว่าโดยรวมนะครับผมก็ดีใจมาก นะครับที่ หนังสือเล่มนี้ของอาจารย์ประจักษ์ได้ออกมานะครับเพราะว่าในวงการแล้วก็ถือว่า ถ้าทางรัฐศาสตร์นะครับที่ทำเรื่องนี้ ของค่ายจุฬาคืออาจารย์สิริพันธ์ ส่วนค่ายธรรมศาสตร์นะครับด้วยความภูมิใจคืออาจารย์ประจักษ์ส่วนผมมันค่ายนิติศาสตร์ แล้วมันก็ดีที่มีอย่างนี้ออกมานะครับแล้วก็ดีใจมากที่แม้ว่าจะไม่ได้มาฟังตั้งแต่ต้น แต่ว่าด้วยความที่ฟังอาจารย์ประจักษ์ได้คุยกันมาหลายวงนะครับแล้วก็สแกนอ่านอย่างรวดเร็วนะครับก็ ดีใจมากนะครับที่หนังสือเล่มนี้ออกมานะครับทำให้ประเทศไทย คำตอบเนี่ยอยู่ที่บทสุดท้ายนะครับว่า เราต้องการประชาธิปไตยที่ยั่งยืน และระบบเลือกตั้งนี่คือคำตอบนะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่แค่ระบบเลือกตั้งนะ คือย่อหน้าสุดท้ายของอาจารย์ประจักษ์ก็ทิ้งท้ายไว้ คือปกติถ้าเวลาน้อยเขาจะอ่านบทสุดท้ายครับ กับย่อหน้าสุดท้าย <laughs> เราจะรู้ว่าสรุปคืออะไร ไม่ใช่แค่ระบบเลือกตั้ง มันยังมีเรื่องอื่นด้วย นะการตรวจสอบถ่วงดุลโน้นนี้นั้นแต่ว่าระบบเลือกตั้งเนี่ยนะครับมันคือพื้นฐาน เพราะการที่ ประชาชน เขาจะกำหนด ว่าใครจะบริหารประเทศใครจะเป็นสสใครเป็นรัฐบาลมันก็จบลงที่ หีบบัตรเลือกตั้งให้ผลมันออกมาตรงตามเจตจำนงของประชาชนอย่างเป็นธรรม ระบอบการปกครองมันก็ยั่งยืนนะครับแล้วก็อาจารย์ประจักษ์ก็ได้เขียนไว้ทั้งหมดแล้วในนี้ นะครับ ขอบคุณอาจารย์ประจักษ์มากๆนะครับที่ออกเล่มนี้มาครับ
งานวิจัยชิ้นนี้ก็ได้งานวิจัยดีเด่น ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับเมื่อปีที่ผ่านมาก็ต้องขอขอบคุณทางมหาลัยด้วยที่เห็นคุณค่าและประโยชน์ของงานวิจัยแบบนี้นะครับที่ศึกษาเรื่องสถาบันทางการเมืองนี้ที่อาจารย์ยกมาผมว่าน่าสนใจเพราะเมื่อกี้เรายังไม่ได้คุยกันถึงไอ้ตัวแบบแบบนี้นะคือไอ้สัดส่วนแต่ว่าก็คือเป็นพูดง่ายไม่ได้ใช้ทั้งเขตทั้งประเทศเป็นเขตเลือกตั้งเป็นปาร์ตี้ลิสต์แต่ว่าเป็นเขตเล็กลงแบ่งเขต
ใช่ แบ่งเขต คือบัตรตั้งเหมือนเหลือใบเดียวไม่ต้องมาเถียงกันว่าจะลงแบบไหน
อาจารย์ว่า มันคือจะมีแรงต้านไหมถ้านักการเมืองไทยเขาจะต้านครับ
ผมว่า พรรคที่จะต้านที่สุดจะเป็นพรรคภูมิใจไทยพูดไม่อ้อมค้อมนะ ผมลองเอาคะแนน นะครับจากการเลือกตั้ง ปี 66 เนี่ย มาใช้สูตรอาจารย์ประจักษ์นี่แหละ คือคิดแบบเยอรมันเนี่ย พรรคก้าวไกลขณะนี้คือประชาชนตอนนั้นคือก้าวไกลนะครับเขาได้ 38.6 ประมาณเนี้ยนะครับถ้าปัดกลมๆก็ 39% เพราะได้สส39 ที่นั่งเพราะมี100 คน ถ้าคำนวณแบบเยอรมันนะครับ 38.6 ของเขาเนี่ยคือ192 คนฮะ ไม่ใช่ 151 ส่วนเพื่อไทยนะครับถ้าคำนวณแบบเยอรมัน20เขา 29.3.4 แถวนี้นะครับเปอร์เซ็นต์ เขาได้29 คนเพราะมีสสแค่100 คนแบบปาร์ตี้ลิสต์แต่ถ้าคำนวณแบบเยอรมันเขาได้146แต่ว่าที่น้อยลงเนี่ยคือ <laughs> ภูมิใจไทย พรรคลุงตู่ยังมากขึ้นเลยเพราะลุงตู่ 12% นะครับ 12% นั้นนะครับมันประมาณ50กว่าคนมันไม่ใช่แค่36คน ไว้ง่ายคือทุกพรรคก็ได้สสตาม คะแนนเสียงคือสภามันสะท้อนประชาชนเลย นะครับทีนี้พรรคที่ได้น้อยลงคือพรรคอะไรครับ ภูมิใจไทยแล้วก็พรรคอื่นๆเขาจะ เห็นด้วยเหรอ พลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติชาติไทยพัฒนาพวกนี้เขาก็จะไม่เอา
อืม
ใช่ไหมครับ ทีนี้ผมนึกว่าถ้าเป็นระบบ แบบที่สวีเดนใช้เนี่ยมันมีโอกาสนะ
อืม
เพราะว่ามันก็คือการแก้ปัญหาในพรรคของเขาที่ว่าเขางงทุกครั้งว่า เอ้ยนี่เราจะลง เราเนี่ย มันจะมีเรากับลูกเราเนี่ย เราจะลงปาร์ตี้ลิสต์แล้วลูกลงแบ่งเขตหรือสลับกันเนี่ยมันจะมีปัญหาทุกครั้งไปแล้วลงปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยอันดับถ้าไม่ต้นพอมันก็สอบตก แต่ครั้นจะลงปาร์ตี้ลิสต์แล้วให้ลูกเราลงเขต มันก็เสียวเหมือนกันเพราะคู่แข่งมัน แรง มันก็ไม่จบ แล้วก็ทำให้พอมามีประเด็นว่าลดจำนวนสสแบ่งเขตลง แล้วใครล่ะครับที่จะสอบตก ใช่ไหม100 คนจะหายไป เราก็ต้องบอกว่าก็เปลี่ยน ให้มาอยู่ในบัญชีรายชื่อ ถ้าเปลี่ยนบัญชีชื่อในระบบแบบเยอรมันเนี่ยคนก็ยังอันดับต้นๆเนี่ยมัน ถึงหรือเปล่า ไม่ถึงก็สอบตกอยู่ดีแต่พอเปลี่ยนมันแบบสวีเดนเนี่ย เฮ้ยมันก็เอาง่ายๆกรุงเทพนะผมยกตัวอย่าง นะครับ33 คนคิดคำนวณแบบ สัดส่วนแทนเนี่ย แน่นอนว่าพรรคประชาชนได้น้อยลงนะครับ33 คนก็เหลือประมาณ18 คน19 คน จากได้32แต่ทั้งประเทศเขาได้มากขึ้น เพราะเป็น vested vote ในจังหวัดทั้งหลายเนี่ยเขาจะได้มา มันเป็นระบบที่แฟร์ไงแล้วจริงๆแล้วเนี่ยไอ้แบบแบ่งเขตเนี่ยมันสร้างภาพ ความเข้าใจที่ลวง เช่น กรุงเทพเนี่ยเป็นสีส้มหมด ก็ใช่ไงเพราะระบบเลือกตั้งมันคือ winner take all เราไม่ต้องได้คะแนนเกินครึ่งใช่ไหมคะแนนมากสุดคุณก็เป็นที่หนึ่ง ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดเป็นระบบสัดส่วนนะครับแบบ proportional representation เนี่ย มันจะสะท้อนไงว่า กรุงเทพนะ 60% เลือกก้าวไกลก้าวไกลก็ได้ 60% ส่วนเพื่อไทยคนเลือกแค่20 กว่าก็ได้20 กว่าเปอร์เซ็นต์ประชาธิปัตย์ไม่ได้0,000นะ มีอยู่สักประมาณเท่าไหร่ 7% 8% มีสสมา2 คนอะไรเงี้ย มันสะท้อนได้มากกว่า นะครับแน่นอนถ้าคนดู เอา simulation นะครับมาคำนวณดูเนี่ย แวบแรกนะครับพรรค ประชาชนที่เขาสอบแบบแบ่งเขตยกจังหวัดเขาก็ต้องเฮ้ยเราได้น้อยลงนี่นะ แต่ในภาพรวมอ่ะ ใช่ไหมฮะ เขาจะได้มากขึ้น แต่น่าสนใจอีกอันอาจารย์ประจักษ์ในจังหวัดที่ ผมพูดภูมิใจไทยก็พูดภูมิใจไทยต่อเลยเช่นบุรีรัมย์ ใน10 เขตเนี่ยภูมิใจไทยกวาดเรียบ ทั้ง10เขตแต่คะแนนปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยก้าวไกลเป็นที่1ภูมิใจไทยที่3นะครับที่2คือเพื่อไทย เขาก็จะต่อต้านเฮ้ย อย่างนี้มัน แต่เขาลืมไปไง ว่ามันเหลือคะแนนเดียวแล้ว มันก็คือคะแนนแบบ10เขตของเขามันกลายคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ ขณะที่ระบบเยอรมันเนี่ยเขาจะบอกเลยโอ้โห เสร็จแน่เพราะว่าคะแนนเลือกพรรคเนี่ยมันกำหนดสสทั้งหมด ใช่ไหมครับผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะ พอผมศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมไปมาเฮ้ย ไอ้สวีเดนนี่มันก็น่าสนใจเว้ย เอาแบบระบบปาร์ตี้ลิสต์นะ สัดส่วนแล้วแบ่งเขตกันไหม ผมขยายความอีกอันหนึ่งครับอาจารย์ไอ้สวีเดนนี่มันไม่ธรรมดาเลย มันมีสสเนี่ย349คน แบ่งเขตเนี่ยมันมี ประมาณสัก20 21เขต21เขต เขตหนึ่งก็15 16 17คนไม่เกิน20แล้วมันมีบัญชีประเทศอีก39คน มันถือว่าทำไมนะครับมันเอาไว้ adjust ให้เปอร์เซ็นต์ตรงกันเพราะ20เขตเนี่ย มันก็ได้แต่ละเขตไปตามสัดส่วน แต่ทั้งประเทศมันไม่ตรง มันมีบัญชีประเทศอีก39คนเอามาเติมให้ตรง มันก็คือเหมือนกับสสปฏิริษี100คนเอาไว้เติมนั่นแหละ น่าสนใจนะ ผมว่าเดี๋ยวเรามาจัดวงกันอีกวงหนึ่งนะครับเอามาถกกันว่าระบบเยอรมันสวีเดน นะแต่ว่าไอ้ระบบแบบทางเลือกอีกอันหนึ่งคือเสียงข้างมากเด็ดขาด ต้องได้คะแนนเกินครึ่งถึงชนะเนี่ยอย่างฝรั่งเศสหรือว่าออสเตรเลียเนี่ย แม้ว่าจะดีในแง่ของในแต่ละเขต แต่ว่าภาพรวมเนี่ยนักวิชาการฝรั่งเศสเขาก็บอกว่ามันไม่ proportion ใช่ไหมทั้งประเทศมันก็มี vested vote อยู่ดี ผมก็คิดว่าเราไม่ต้องไปเสียเวลากับไอ้เสียงข้างมากเด็ดขาดหรอกเรามาคุยกันดีกว่าว่าจะเอาเยอรมันหรือว่าจะเอาสวีเดน
อาจารย์ค่ะแล้วอย่างระบบสวีเดนเนี้ยมันจะทำให้รัฐสภาหน้าตาเป็นยังไงคะแบบจำนวนพรรคการเมืองในรัฐสภาอะไรเงี้ยค่ะอาจารย์
คือ ระบบ ของคือเราต้องเข้าใจก่อนอื่นนะครับว่า ระบบเสียงข้างมาก ธรรมดาเนี่ย คือผู้ชนะ ได้คะแนน ไม่ต้องเกินครึ่งแต่มากสุด เราชนะเนี่ยนะครับมันเป็นระบบที่ทำให้เกิดความสุดโต่งนะครับ และประเทศอเมริกาที่กลายเป็นขาลงเนี่ยเป็นเพราะระบบเลือกตั้งทำตัวเองนะครับ เพราะมันทำให้เกิดการมันสุดโต่ง นะครับไปดูนะครับ ความสุดโต่งไม่ได้สุดโต่งแค่โดนัลด์ทรัมป์นะครับมันสุดโต่งกับข้างเดโมแครตด้วยดูดิเราเคยเห็นภาพประท้วงกันตอนแถลงนโยบายเหรอ มันสุดโต่งทั้งคู่ มีใครดูหนังเรื่อง Zero Day ไหม Zero Day ของ Netflix ไม่ดูไม่เป็นไรเขาบอกว่า การเมืองสุดโต่งแล้วต้องหาทางออกแล้วพล็อตเรื่องมันคือบอกการเมืองการสุดโต่งสองข้าง ต้องแก้ปัญหาแล้วในเรื่องคือมันก็แก้ปัญหาแบบหนังอะนะ มันก็ terrorist เลยแล้วก็ ทีนี้ประเด็นของเรื่องคือว่าถามว่าการเมืองอเมริกาทำไมสุดโต่ง เพราะ ไม่มีพื้นที่ตรงกลางครับ คุณมีแค่เดโมแครตกับรีพับลิกัน คนประมาณ1 ใน 3ของอเมริกาเนี่ยนะครับเขาต้องการเลือกพรรค ไอ้ลิบอะไรพรรค liberal libertarian นะครับพรรคกรีนก็มีนะผู้สมัครแต่พวกนี้คนไม่เลือก พอเลือกไปก็ wasted vote นะคนไทยเรียกตกน้ำ นั้นระบบแบบเสียงข้างมากธรรมดาเขตละคนเนี่ยที่เรียกว่า first past the post เนี่ย มันทำให้การเมืองสุดโต่งเพราะตรงกลางไม่มี มันทำให้เกิดการแบ่งขั้ว polarization รุนแรง แล้วก็เป็นที่ยุตินะครับว่าประเทศไหนที่ใช้ proportional ทุกคนก็มีเสียงตามความจริงในสังคม มันสะท้อนมาแล้วมันก็จะเกิดพรรคที่ 3 ที่ 4พอมีพรรคที่ 3 ที่ 4เนี่ยผมถามว่ามันสุดโต่งได้ไหม มันไม่ได้ละ เพราะสุดโต่งมากคนมาเลือกพรรคอันดับ 3ใช่ไหมตอนตั้งรัฐบาลเนี่ยคุณไม่มีทางได้คะแนนเกินครึ่งอยู่แล้ว ถ้าเป็นระบบ proportion อย่างดีคุณก็ 40 กว่า คุณก็ต้องการพรรคอื่นนั้นคุณก็ต้องประนีประนอมกัน นะครับ แล้วโดยคำตอบคือประเทศที่มีความแตกแยกสูงเนี่ย proportional representation เป็นคำตอบ ซึ่งตัวนี้ตรงกันหมดละเหลือแค่ว่าเราจะลองมามองทางสวีเดนไหม หรือเอาเยอรมันต่อไป ผมคิดว่าเนี่ยมันเป็นโจทย์ว่าพอถึงตอนที่เราจะมาออกแบบระบบเลือกตั้งเนี่ยมันต้องเอา อย่างเงี้ยเอามาถกกันเอาเคสมาดู แล้วผมเคยเสนอนะครับ ชวนทุกท่านไว้เลยนะครับ ผมคิดไว้พักใหญ่แล้วนะครับ แต่ว่า จังหวะที่ผ่านมามันไม่เอื้อให้ทำ นะครับ เรา ทำ simulation เลยนะครับ รับอาสาสมัครนักศึกษา สัก 3,000 คน ใช้โรงยิมธรรมศาสตร์เลย แล้วทดลองเลยครับ ระบบเลือกตั้งแต่ละระบบ test ดูเลย นะครับ ทดลองเลือกเหมือนจริงอ่ะ เลือกเหมือนเดิมนะเลือกพรรคเดิมนะแล้วก็เปลี่ยนระบบไปเรื่อยๆ ระบบไหนล่ะครับที่มันจะดีสุด ให้ทุกคนเนี่ยที่เกี่ยวข้องมาดูด้วยกัน มาทดลองระบบด้วยกัน อะไรแบบนี้คือประเทศไทยขาด เพราะโดยมากตอนออกแบบเนี่ย นะครับ ก็พวก นักกฎหมายห้องแอร์ ขออภัย <laughs> ก็ผมจริงก็ผมรู้จักหลายคนเพื่อนผมก็มีนะ ผู้เชี่ยวชาญที่รู้จริงเนี่ย เขาอาจจะอยากเชิญหรือเชิญก็มี แต่ว่า เราจะไปเหรอสสรซึ่งตั้งโดยคณะรัฐประหารเราไปเหรอเพราะเราไม่ไป ใช่ไหมครับดังนั้นมันก็เลยไม่เคย จะปี 50 ปี 60 มันไม่มีทาง ได้คนที่เขาเป็นนักประชาธิปไตย มันจะได้แบบ เอ้ย เลือกตั้งคราวนี้ทำไงเพื่อไทยมันได้สสน้อยลง นี่ไงครับที่มาของระบบเลือกตั้งบัตรใบเดียว ใช่ไหมครับ นั่นแหละ